สวัสดีค่ะ ครัวรวงข้าวมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ปาจะมาแนะนำวิธีการทำหมูแดดเดียวให้อร่อยและมีเทคนิคการทำที่จะไม่ให้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งหวานหรือเค็มไปรสชาติไม่เท่ากัน วันนี้แม่ปามีเทคนิคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูวิธีการหั่นหมูก่อนนะคะ หั่นให้หั่นไปตามความยาวของลายเส้นเนื้อหมูนะคะ เพราะว่าการที่เราหั่นไปตามลายเส้นเนี่ยเขาจะเก็บความชื้นไว้ในเนื้อหมู แต่ข้างนอกเวลาเราตากแดดแล้วเขาจะกรอบข้างนอกนุ่มข้างในนะคะ แม่ปาใช้เนื้อหมู 1 กิโลกรัมต่อส่วนผสมทั้งหมดค่ะ และนี่ก็เป็นเนื้อหมูนะคะที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะนำไปหมัก เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหมักกันเลยว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ วิธีการตวงส่วนผสม ถ้าช้อนพูนๆอย่างนี้เราต้องหาที่ปาดนะคะ ปาดแบบนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะกะไม่ได้มาตรฐาน บางทีมากเกินไปเยอะเกินไป ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำส่วนผสมทุกอย่างใส่ไปในหม้อให้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนำไปตั้งไฟ คนให้ละลายนะคะ เอาแค่น้ำตาลละลายพอ ให้มีความร้อนนิดๆให้น้ำตาลละลายไม่ต้องเดือดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วเราก็คนต่อ คนจนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันนะคะ วิธีนี้จะทำให้หมูของเราไม่เค็มไปที่ใดที่หนึ่ง เพราะส่วนผสมทุกอย่างจะเข้ากันหมด ค่ะ โอเค ทุกอย่างละลายหมดแล้วจ้า เสร็จแล้วนำส่วนผสมนะคะ เครื่องปรุง ที่มีน้ำตาลทรายมาเทลงในหมูค่ะ หลังจากนั้นเราใช้มือนวด ให้เข้าเนื้อหมูเลยนะคะ นวดประมาณ 20 นาทีสังเกต ส่วนผสมจะซึมเข้าเนื้อหมูจะไม่เป็นน้ำ นวดไปเรื่อยๆค่ะ นวดจนกว่าน้ำเขาจะหาย ทำอาหารต้องพิถีพิถันนิดนึงนะคะ ถึงจะออกมาอร่อย แบบนี้การันตีแน่นอนว่า หมูทุกชิ้น รสชาติจะเท่ากันหมด แต่ก่อนแม่ก็ไม่รู้นะคะ สังเกตเอาค่ะ แม่ปาไม่รู้เลย เพราะว่าตอนนั้นทำก็เอ๊ะ ทำไมมันถึงเค็มบางชิ้นก็หวาน เราก็มานั่งคิดว่ามันจะต้องทำแบบนี้เนาะ พอได้ความรู้ตรงนี้มาก็เลยมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ บางคนเอาไปทำประกอบอาชีพได้ ก็ถือว่าแม่ปาได้ทำบุญร่วมไปด้วยนะคะ ตอนที่แม่ปาขายลูกค้าชอบทานมาก เห็นลูกค้าทานแล้วมีความสุขและเราขายไม่แพงค่ะ จานหนึ่ง 60 บาท 70 บาท อาหารนะคะ จานหนึ่งใช้ประมาณ เกือบ2ขีดอะค่ะ ขีดครึ่ง ขีดกว่านิดๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะ ค่าล้างจาน ค่าพนักงาน นี่ด้วยแม่ปลาอายุเยอะแล้วทำไม่ไหวนะคะ ก็เลยต้องหยุดไป เนื่องจากหยุดช่วงโควิด แล้วก็หยุดไปเลย ก็เลยคิดว่าเรามาทำ YouTube เพื่อบอก เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านดีกว่า นี่ไงคะ เห็นไหมคะ สังเกตว่า เริ่มแห้งแล้วค่ะ เริ่มหายเข้าไปในเนื้อหมูแล้ว ตอนแรกยังเยิ้มอยู่เลยเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเขาซึมเข้าไปแล้วนะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเวลาเราทอดออกมาเนี่ยเขาจะนุ่มข้างในเลยค่ะ ลูกสาวแม่ปลาชอบกินมาก เวลากลับบ้านมาทีไรก็จะให้แม่ทำให้ทุกครั้ง ลูกสาวแม่ปลามี2คนนะคะ ชื่อน้องน้ำผึ้งกับน้องโนนิค่ะ โตเป็นสาวและอายุ 12-13 กำลังเรียนหนังสืออยู่ เป็นวัยกินเลยค่ะ นี่ใช้หมูโลนึงนะคะ ทอดไม่กี่ครั้งก็หมดแล้ว แล้วเรามั่นใจด้วยว่ามันสะอาด เราทำเอง ไม่มีสารอย่างอื่นเจือปน แม่ปลาจะไม่ได้ใส่ งาขาวนะคะ เพราะว่าเวลาทอดแล้วชอบไหม้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบ แต่เขาก็จะหอมนะคะ ถ้าใส่ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เหนียวแบบเด้งๆเลยค่ะ เนี่ย เด้งๆเลยเนี่ย คือแห้งแล้วเหนียวแล้ว เดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นเลยนะคะ เดี๋ยวเราซีลหรือว่าใส่อับก็ได้เข้าตู้เย็นเลยค่ะ เพื่อป้องกันกลิ่น เห็นไหมคะ น้ำแห้งแล้ว เข้าตู้เย็นเลยจ้า ค้างไว้1คืนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอามาตาก
ก็คือหมูที่แม่ปลาหมักไว้แล้วก็นำมาตากนะคะ ตากสักครึ่งวันค่ะ จนแดดหมดนะคะ ข้างนอกเขาจะแห้งๆแต่ข้างในยังมีความชื้นอยู่ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมาทอดให้ดูนะคะ งาม จะมีมันติดนิดๆค่ะ อร่อยตรงนี้แหละค่ะ จากนั้นเราจะนำกระทะตั้งไฟใช้ไฟกลางนะคะ พอควันเริ่มขึ้นเราใส่หมูลงไปเลย พยายามใช้ ตะหลิวเกลี่ยเนื้อหมูให้แยกออกจากกัน เนี่ยค่ะ พยายามเขี่ยนะคะ ให้เขาแยกออกจากกันไม่ให้เป็นก้อนนะ เพราะว่าจะได้มีความร้อนซึมเข้าถึงกันทุกที่ มีความกรอบเสมอเท่ากัน ถ้าใช้ไฟอ่อนเขาจะอมน้ำมันนะคะ ทอดไปสักพักหนึ่งสังเกตดูว่าเขาเริ่มกรอบเราปิดไฟได้เลย แล้วเอาขึ้นจ้า ในที่นี้แม่ปาจะใช้ใบมะกรูดที่แม่ปาปลูกเองนะคะ มาทอดผสมไปด้วย เพราะว่าเวลากินหมูแดดเดียวแล้วมีใบมะกรูดจะหอมมาก น้ำมันกระเด็นเลยค่ะ ต้องหลบนิดนึงนะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ น่าทานไหม หลังจากนั้นเดี๋ยวแม่ปาจะสอนวิธีทำจัดจานด้วยนะคะ ให้สวยงาม เพราะถ้าเราทำขายเราต้องมีเทคนิคการจัดจานด้วย แม่ปาจะใช้ผักกาดหอมแตงกวากะหล่ำรองก้นจานนะคะ ให้ดูว่า พูนๆสวยงาม แตงกวาอันนี้เราจะใช้ มีดปอกที่เป็นยี่ห้อกีวีนะคะ เขาจะคมอันนึงประมาณ 70 กว่าบาท 79 เวลาเราปอกแล้วจะเป็นร่องๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรานำแตงกวาที่เราปอกเรียบร้อยแล้ว นำมาหั่นเป็นแว่นๆค่ะ แล้วก็นำมะเขือเทศมาหั่น นำกะหล่ำปีนะคะ มาซอยบางๆให้ละเอียด เพราะว่าเราต้องรองก้นจานนะคะ ดูตามความเหมาะสมนะคะ ว่าเราจะใส่ขนาดไหน เพราะว่าหมูแดดเดียวนะคะ เวลาเราวางไปจะได้ดูน่าทาน จะใช้ผักกาดหอมรองก้นจานก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอากะหล่ำปีที่ซอยแล้ววางลงไป จัดให้ลักษณะพูนนิดนึง ตกแต่งด้วยแตงกวาค่ะ วางสักสอง สาม สี่อัน จัดให้สวยงาม ผักเนี่ยอย่าให้ล้นขอบออกมาขอบจานนะคะ อย่าให้แบบบางทีย้อยลงไปบนโต๊ะเนี่ยไม่ได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะเอามะเขือเทศวางไปสัก3ชิ้น แล้วก็เอาเนื้อหมูค่ะ หมูแดดเดียวที่เราทอดไว้แล้วเนี่ย มาวาง จัดให้พูนๆ แลดูน่าทาน เวลาทานเราจะทานด้วยซอสพริกศรีราชานะคะ เนี่ยค่ะ หมูทอดที่เราทอดเสร็จแล้วเราเอามาวางเลยค่ะ ประดับด้วยใบมะกรูด ใบมะกรูดทอดแล้วจะหอมมาก ลูกค้าชอบมากเวลาทานกับหมูแดดเดียวนะคะกันบ้างคะเพื่อนๆ ได้ไอเดียที่จะนำไปทำหมูแดดเดียวขายในร้านไหมคะ หรือว่าทำทานก็ดีนะคะ ปลอดภัย สำหรับวันนี้ครัวรวงข้าวขอลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในการทำอาหารให้ลูกค้าได้ทานนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ปาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้า เดี๋ยวแม่ปาจะนำอาหารเทคนิควิธีดีๆมาให้เพื่อนๆนะคะ ในคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ